ดีค่ะพ่อเป็ดค่ะ
เออโชคดีทุกคนส่งมาเรื่องวันก็ได้
ค่ะ มาตามแนวทางกับคุณพ่อโค้งสุดท้ายน้องพ่อเนาะ
แมนกงสุดท้ายมัน
ค่ะมื้อนี้มาตามแนวทางวันที่14แล้วค่ะท่านผู้ชม พ่อเป็ดนี่ว่าฝันสองคืนซ้อนว่าสั่น ฝันมื้อใดเนี่ยคุณพ่อ
มันขึ้นก่อนก็มาคันมาขึ้นนี่เอกมานอนมาขึ้นกับพันเอกพันว่าได้ไปเลาะ
อืมค่ะ
ไปเรื่อยๆไปเลาะไปพอผุนแล้วไปบ้านผีนั่นเนาะ นี่ปลาใหม่ปลาต่อเฮือนหลังหน่อยๆขอบแจบแคบ
โอ้
คำเหมือนโอ้ยหานเมื่อเด้ออย่าพี่หลอกว่า
อืม
วันอีนั่นก็เลยย่างมา ผู้สาวนั่น
ค่ะ
เจ้า เมื่อเจ้าก็นอนอย่างนี้ตัวเจ้าก็เคยนอนเคยอยู่มันว่านะ
อืม
เจ้าก็เคยอยู่เจ้าพาไปใส่มันว่านะ โอ้ยเป็นทาว่าเว้ยเป็นโพดนั่นนะเจ้าก็เคยอยู่ตัวมันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าเจ้าเคย เจ้าเคยได้ตัวเหรียญที่มันสิบานนะเจ้าเคยได้ตัวนี้มันสิบานนะคือว่านะ
ค่ะ อืม
เจ้าเคยอยู่เคยหยังอยู่เจ้าสิพาไปใส่มันนอนนี่ก็ได้ว่าต้องเมื่อมันว่า มาเล่นๆนะมันก็ เขาล็อกพอดีนะก็ซื้อเลขไว้พอดี
อ๋อคุณพ่อซื้อไว้เลขไว้แล้ว
ซื้อเลขไว้มาพันเขาล็อกพอดีตัวเขาอีแล้ว
อืม
06ตัวเดียวเลยจ้ะ
06สามตัวเด็กคุณพ่อ
06ตามตัว106
106
เออ
ก็คืองวด ก่อนๆคุณพ่อถือแม่นบ่คะถือ 06แม่นบ่คะ
แมน 06
อืม
นี่ตัวนี้จะมันตัวนี้มันหูว่าล้างมนต์นะตัวนี้แต่ว่าให้ซื้อล้างมนต์ไว้นำ
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัวนี้คือว่าบ่ไปใส่อยู่นี่ละ บ่ฟันไปใกล้นะฟันก็อยู่นี่ละ
อืม
อยู่นี่ก็คักเลขมัน
สองคืนซ้อนก็คือฝันแบบเดียวกัน
แค่เดียวกัน
อืม
ฟันยังไงก็มาฟันงูไปมามานี่ละ คันซื้อไว้ละคือว่าครับมันต้องเขาเลยนะ
อืม
แต่บ่ผ่านสักเทื่อนะเคยพันแน่นี่นะ
ค่ะ ในคลิปแรกคุณพ่อก็ให้106บ่แม่นบ่ตู้กัน
ให้ ตัวกัน106นั่นล่ะ
ค่ะ
บัน105ก็ต้องอินนั่น
ค่ะ
มันเลขนั้นมันอย่างนั้นมันขึ้นแต่หนึ่งเลขให้กั้นไว้
อื
บาทมาซื้อไว้ซื้อรัดเลยแล้วก็106นะมันเคยขึ้นแต้มหนึ่งนะ
ม อืม ค่ะ
บาทเลยมาฟันน้ำอยู่นี่
โอ้
ว่าเคยฟันไปใส่ไปใส่ ไปหาที่แหของเขาก็บ่ ได้ไปตึกก็บ่ได้ป้าคือเขาคือ
อืม
ว่าสมมุติคือว่า8สมมมาเนาะคือว่าในใจนะ
อืม
คือมันเคยมา6บ่6ก็ มันจะเป็นเก่าบ่90บ่คือว่าในใจนะคือว่า
อืมกลับหัวเอาเนาะ
อย่ามันกลับนะกำลังนะตอนนี้เลย เมื่อคืนอยู่
แต่ว่าคุณพ่อซื้อไว้นี่ก็คือ106
106 ตัวเดียว
ซื้อลอตเตอรี่บ่คะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืมซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว106
มาฟันนำมาเคยฟัน นี่จะใกล้มันบ่ใกล้จักเม็ดเลยฟันเวียนอยู่นี่ละเวียนแต่อยู่นี่ละ
อืม ค่ะ
ก่อมันนะว่าคือว่าเขาแล้วอ่ะ
คุณพ่อคิดว่าเลขเข้าแม่นบ่
เขาคันพันเนี่ยคันเวียนเขาไปเวียนเขามาห้าโมงเก่าเนี่ยเขานะ
อืม
คือหันเห็นว่า พันไปมาก็โง่มาเขาเก่าก็เขาเห็นว่าเขาโตๆเลยนะ
อืมค่ะ แต่ว่าในความฝันของคุณพ่อนี่เขาบ่ให้เมื่อเขาให้นอนอยู่กับเขาแม่นบ่
เขาว่าบ่ต้องเมื่อดอกเมื่อหยังเขาเจ้าก็เคยอยู่เคยหนีตัวนี่นี่พุ่นน่ะ
โอ
เจ้าเคยอยู่มาด้นมาแห้งก็ด้นเจ้าก็เคยอยู่นี่อยู่พุ่นน่ะเจ้าที่พาไปใส่พุ่นน่ะ
้ อืม
น้อยนี่ตัวพุ่นน่ะนอนกันไงตัวนั่นน่ะ
ค่ะ
ห่วยนอนกันเป็นท่าบ่ตัวพุ่นว่า
ค่ะ
<laughs> นอนโลดนั่นน่ะบ่ต้องไปดอกน่ะ เจ้าเคยอยู่ตัวแท้นี่มันน่ะ
อ๋อ
บอกว่าเฮามันเคยซื้อได้ตัวนี้
อ๋อเคยถูกบอกง่ายๆซะ
ซื้องวด เคยซื้อพร้อมนะ
อืม
ถือ
ค่ะ
06ให้ว่าซื้อจริงจังหั่น
ค่ะ คุณพ่อก็เลยคิดว่า06สิมา
006สิมาเพราะว่า
เทิงซื้อไปแล้ว
ก็ซื้อไว้แล้วก็โง่ไปมาก็มาอยู่อย่างอยู่นี่นะ
อืม ค่ะ อ้าว
โง่ไปมามันอย่างอยู่นี่คือเก่า
ค่ะ
เลยก็หูเมือตัว
อืม แต่ว่าคุณพ่อซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็คือ106
106ตัวเดียวเลยนะ
อืม แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากตัดเลนก็ตัดเลนได้เนาะ
ตัดเล่นแต่ว่าให้ซื้อเลขใหญ่ไปเลยงวดนี่
ค่ะ เน้นๆนี่ก็คือ06เป็นบ่คะ
06
แต่ว่า0บ่ทันมาเลยเนาะคุณพ่อเนาะบ่ทันมาโดนเติบเลยเนาะ
บ่ทันมาตรงตัวมางวดนี่ล่ะคือว่ามางวดนี่แท้นะ
อืม คุณพ่อคิดว่า0มางวดนี้
มา
บ่แน่เนาะค่ะ
กันมางวดนี่ว่าบ่มาเสือดอกพันแน่นี่
คุณพ่อว่าถ้าบ่60ก็สิ90บ่คะ
เท่านั้นล่ะคือว่าเพราะว่าอย่างมัน
ให้กลับหัวเอา
โง่กลับนะ
ให้กลับเอาเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม
มีสองตัวเท่านี้ล่ะเลขงวดนี่
ให้กลับหัวเอา06หรือว่า09เนาะ
เท่านี้ล่ะ
ก็กลับเอานำ90 09 06 60เนาะค่ะ
แมน
แนวทางคุณพ่อให้มาชัดเจนมื้อนี้มาตามคุณพ่อวันที่14เด้อค่ะท่านผู้ชม อีก2มื้อเลขก็ออกแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
ซื้อไว้โลดเลขงวดนี่คือว่ามันจะเข้าอยู่
อืม
แต่ว่าตัวมั่นใจเลย06 106นี่ล่ะ
อืม มั่นใจโค้งสุดท้ายนี่
มั่นใจ คงสุดท้าย
อืมค่ะ
อย่าให้ทุกคนได้ทุกคนอะไรอย่าให้โชคมาทุกคน
ค่ะ
ที่ให้ได้รวยทุกคนนะ
แต่ว่าถ้าอยู่แล้วมันสิบ่มาอีกเลยเนาะคุณพ่อเนาะ ถ้าได้ฝันถ้าอยู่แล้วสิบ่มาอีก
คันอยู่ พันคือเก่าแล้วโง่มากคือเก่า
อ๋อ
พันหอดจะออกมือออกคุณละโง่มาหาตัวเก่าคือเก่า
อ๋อ แต่ว่ามันก็สิโง่มาตัวนี้คือเก่า
มาหาตัวเก่าคือเก่า มันบ่ไปไกล
ถ้าตัวนี้สิออกแม่นบ่คุณพ่อ
แล้วตัวนี้จะออกกับพันไปบ่พันไปซะอื่นหรอกไปใกล้อยู่แต่โง่มากตัวเก่า
อืม
เห็นว่าคืองวดหันกันแหล่มานั่นก็ได้
ค่ะ
พันไปใกล้โพดโง่มากคือเก่าว่าตัวนี้แต่ว่ามันใจนะ
อืม อืม
ตัวนี้คือกันล่ะที่ว่าออกแท้นะคือว่า
มั่นใจตัวนี้06
06ออกแท้
ไผมาถามก็บอกเขาว่า06แม่นบ่คุณพ่อ
นี่เขาทางว่า06เสือเอาโลดวะ
อืมค่ะ
เขามั่งเว้นก็บอก เล่น 06ไว้โลดเลยงวดนี่ว่าออกแท้ว่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ
นั่นละ
ให้ได้โชคใหญ่กับพ่อเป็ดในงวดนี้สุขุสุคนเนาะค่ะ ขอให้ FC เพิ่นปังๆนำเนาะคุณพ่อเนาะ
ให้โชคปังโชคให้มาทุกคนให้โชคให้รวยทุกคนให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อ
ค่ะ สาธุ สาธุสาธุค่ะ
ถ้าโชคให้โชคให้มาทุกคน
ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเนาะคุณพ่อเนาะค่ะ
ใส่ 3ตัวน้ำในลอตเตอรี่นะ
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
มันมีแล้วพันไปมาเท่านี้ละพันน่ะ
ค่ะ
พันมาหลายหรอกแต่ว่าพันหมดของเก่า
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดได้หลายๆค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 68 คลิปนี้เป็นคลิปที่2โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อนี่ฝัน2คืนซ้อนเพิ่นว่าฝันแต่แบบเก่าเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ฝันว่า ได้ไปเที่ยวเมืองผีเพิ่นว่า เฮือนซ่านบ้านซองเขานี่เป็นกระต๊อบเพิ่นว่า มุ่งหญ้าเป็นกระต๊อบไปเรื่อยๆเพิ่นว่าในความฝัน ไปละไปพ้อผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นว่า หุ่นร่างใหญ่ขาวอวบเพิ่นว่า มาบอกให้พ่อเป็ดนี่ นอนอยู่นี่ล่ะว่าซั่น บ่ต้องเมื่อดอก เจ้าสิเมื่อหยังหม่องนี้หม่องเจ้าเคยอยู่เคยเซา หม่องเจ้าเคยนอน เจ้าก็อยู่นี่ล่ะนอนอยู่นี่ล่ะ เพิ่นบอกพ่อเป็ดแนวนี้เนาะค่ะ บอกให้พ่อเป็ดอยู่เพิ่นว่า บ่ต้องเมื่อเพิ่นว่า ในความฝันนี่พ่อเป็ดคิดว่า โอ้ยจักสิให้อยู่จังไดดอกเว้ยเพิ่นว่า แต่ว่าหันหูเมื่อก่อนเพิ่นว่าค่ะ สองคืนซ้อนฝันแบบเดียวกันเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อนี่ได้ซื้อเลขไว้ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ106เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นซื้อไว้ตั้งแต่ฝันแรกคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นซื้อไว้106เพิ่นเลยว่าเลขเข้าคักๆเพิ่นว่า เพราะว่าแต่เก่าถ้าฝันแนวนี้เลขสิเข้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เน้น06เนาะค่ะ06นี่ให้เน้นเพราะว่าเพิ่นเคยถูกดูพร้อมเพิ่นว่าถ้าออก06ยามใดถูกยามนั้นเพิ่นว่า ถ้าฝันแบบนี้เลขที่เพิ่นซื้อไว้06นี่น่าจะมาเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเลย ให้เลข3ตัวก็คือ106เนาะค่ะ2ตัวเน้นๆก็คือ06เพิ่นว่าค่ะแล้วก็09นี่เป็นตัวกันเพิ่นว่าย่านเลข6กลับหัวเป็นเลข9เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นเลยให้ตัวกันไว้ก็คือ09เพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่16พฤศจิกายน2568ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะ3ตัวตัดกับหมุนนำมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ